ค่ะไร่รุ่งเจริญผลยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมน้อง ลูกกวาดนะลูกกวาดเพราะอะไรที่เราเรียกแบบนี้มาดูนะคะ สีของเขานะคะจะไม่ได้เหมือนบาฮีเหลืองหรือบาฮีทั่วๆไปนะคะ สีของเขาจะไล่มีเฉด เขียวเฉดแดงนะคะไล่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะมาดูลูกก่อนนะคะ ลูกก็เท่ากับบาฮีสีเหลืองทั่วไปนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันนะคะ อันนี้นะคะเราจะชิมรสชาติ ของผลสีแดงนะคะ เอาสีแดงๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ผลสีเขียวนะคะ ว่าเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าจะ รสชาติเป็นแบบไหนอะ จริงๆต้องชิมผลสีเขียวก่อนเนาะแต่อันนี้ลองชิมผลสีแดงก่อนนะคะ จะได้รู้ว่ารสชาติของผลสีเขียวเนี่ยมันแตกต่างกันมากขนาดไหนนะคะ
อ่า
โอ้โห มาดูเนื้อค่ะ โอ้โห เนื้อนะคะ โอ้ เนื้อหนามากๆเลยนะคะเนื้อหนาแล้วก็
เนื้อหนาเนาะ แล้วก็มีความกรอบ
ใช่ค่ะกัดไปั
ฟ งเวลาเคี้ยวเนาะเวลากัดดู
นะคะ รู้สึกเหมือนกัดท่อนอ้อยค่ะ <laughs> จริงๆนะคะ แล้วก็ถ้ากัดท่อนอ้อยเราจะรู้สึกถึงน้ำหวานนะคะ หวานแบบนั้นนะคะ อันนี้นะคะไม่ติดปากเลยถ้าเป็นลูกสีแดงเนี่ยนะคะ เอาลองมาลูกสีเขียวค่ะ ลูกสีเขียวนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้องบอกว่าสีเขียวก็ ไม่ใส่นะคะ อันนี้เนื่องจากเรากัดลูกสีแดงไปแล้วนะคะ ลูกนี้นะคะ ถามว่าฝาดไหมไม่ติดฝาดนะคะ แต่ความหวานอาจจะน้อยกว่าลูกสีแดงนะคะ อันนี้นะคะจานนี้
เพราะลูกสีแดงสุกเต็มที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะจานนี้นะคะ ถึงว่าลูกเขียวนะคะแต่ก็รับประทานได้ค่ะไม่ติดฝาดค่ะ นะคะ อันนี้ต้นนี้ confirm ค่ะอร่อย ท่านใดที่ต้องการนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ส่งข้อความมาได้ค่ะ ขอจองได้ ปีที่แล้วนะคะ มีหนึ่งท่านนะคะ ที่จองไปทั้งจันนะคะ เนาะปีนี้นะคะ ถ้าท่านใดจะจับจองเป็นทั้งจันก็ได้ค่ะ จันหนึ่งประมาณ 8-10 กิโลนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ไร่รุ่งเจริญผลค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ